Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล
Single Being EP สุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ปีนี้ค่ะหมอก็จะรวบรวมที่สุดแห่งปี 2024 สรุปเรื่องราวดีๆนะคะ มาให้ครบทุกรอบด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพกายดีนะคะ มีทิปอะไรเด็ดๆ สุขภาพใจดีนะคะ สุขภาพการเงินดี สุขภาพการงานดี และก็ที่สำคัญนะคะ สายมูห้ามพลาดค่ะ สุขภาพดวงดีค่ะ ซึ่งทิปเหล่านี้นะคะ ก็ฟังแล้วถ้านำไปปฏิบัติตามนะคะ ก็จะเริ่มต้นปี 2025 อย่างสวยงามไปด้วยกันค่ะ จะมี EP ไหนบ้างมาฟังกันนะคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุก แล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น เมื่อคุณฟัง podcast จบ EP คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวค่ะ Single Being EP สุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ปีนี้ค่ะหมอก็จะรวบรวมที่สุดแห่งปี 2024 สรุปเรื่องราวดีๆนะคะ มาให้ครบทุกรอบด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพกายดีนะคะ มีทิปอะไรเด็ดๆ สุขภาพใจดีนะคะ สุขภาพการเงินดี สุขภาพการงานดี และก็ที่สำคัญนะคะ สายมูห้ามพลาดค่ะ สุขภาพดวงดีค่ะ ซึ่งทิปเหล่านี้นะคะ ก็ฟังแล้วถ้านำไปปฏิบัติตามนะคะ ก็จะเริ่มต้นปี 2025 อย่างสวยงามไปด้วยกันค่ะ จะมี EP ไหนบ้างมาฟังกันนะคะ เรื่องราวของ Portfolio Diet เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณปี 2000 บวกลบนะคะ โดยดร.เดวิด เจนกินส์เป็นนักวิจัยด้านอาหารชาวแคนาเดียน ที่เขาก็พยายามที่จะหาว่าอาหารประเภทไหนที่มันจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของโรคคอเลสเตอรอลสูงนะคะ ไขมันสูงซึ่งเป็นปัญหาแบบระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ เป็นก็ไม่อยากรับประทานยาหรือรับประทานยาอย่างเดียวก็ยังไม่ดี หรือจริงๆถ้าทานอาหารยังไงแล้วไม่มีปัญหาคอเลสเตอรอลก็น่าจะดีที่สุด เพราะว่าพอมีคอเลสเตอรอลสูงมันก็จะตามมาด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ stroke ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครที่อยากจะแก่แล้วมีปัญหานั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูก่อนว่ามันกินยังไง หลักๆเลยสิ่งที่เราต้องเก็บเข้าพอร์ตเนี่ยมีอยู่ 4 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือ plant based protein นะ โปรตีนดีจากพืช อันที่2คือเส้นใยอาหาร อันที่3คือถั่วเปลือกแข็งทั้งหลาย ถั่วที่เรียกว่า nuts ของฝรั่งนะคะ แล้วก็4ก็คือไฟโตสเตอรอลนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในพืชเช่นกัน 4 อย่างนี้คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสในการเก็บเข้าพอร์ต ร่วมกับการทานอาหารที่ ลดไขมันอิ่มตัวนะ ซึ่งมีในพวกเนื้อสัตว์ทั้งหลายนะคะ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ชีสทั้งหลายนะคะ แล้วก็ลดการกินเค็ม ลดเกลือนะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าเราก็คงต้องลดพวกอาหารแปรรูป อาหารนอกบ้าน ซึ่งมันก็จะมีเกลือสูงนะคะ
ถ้า AQ เนี่ยแบบพูดถึงนะว่าการที่เราจะมีความฉลาดในการแก้ปัญหาได้ค่ะ mindset ที่เราต้องมีคือ 1 ต้องยอมรับความจริงก่อนเลย
อืมอือฮึๆ
ยอมรับความจริงให้ได้ แล้วก็ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษคนอื่นด้วยนะ แล้วก็ไม่โทษสถานการณ์ในทันที แล้วก็มองไว้เสมอว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้ด้วย
อืม
อันนี้คือยอมรับความจริงก่อนค่ะ 2 คือทบทวนปัญหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
มันเริ่มจากจุดไหน
อื
มันจะทำให้เราฟื้นตัวจากสภาวะวิกฤตได้เหมือนกัน
ม อื
แล้วรวมไปถึงมันจะทำให้เราอะค่ะ
ม
เจอสิ่งที่แตกต่างเพื่อโอกาสที่ดีกว่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณหมอ อันนี้ก็คือ mindset ที่
อื ม
ดีสำหรับการที่เรามี AQ หรือว่าสร้างได้ด้วย
สร้าง mindset ที่ดีอืม
ค่ะ แล้วพอสร้าง
อืม
mindset เรามีใจเรามาแล้วค่ะคุณหมอ เป็นไงคะพฤติกรรมมาด้วย
อือ ฮึๆ ปรับพฤติกรรมอืม
พฤติกรรมเราสร้างได้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนค่ะ AQ เนี่ยรู้ว่ามีทุกคนมี potential เหมือนกันหมด แต่สิ่งที่เราขาดค่ะ
ค่ะ
ขาดวินัยหรือขาดการสร้างพฤติกรรม
อื
ฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ม
พฤติกรรมเรามี 3 เทคนิคค่ะ 3R
อืม อือฮึ
มาให้เราเริ่มสร้างเทคนิคค่ะ R แรกค่ะ เป็นเรื่อง
ค่ะ
routine
อา
routine ทำได้ แต่ทำยากนะคะ ในบางเรื่อง
<chuckles> คนไม่มีวินัยให้สร้าง routine นี่ยากมากเลย <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะ คุณหมอพอคุณหมอพูดว่าคุณหมออ่ะไม่เลือกทานอาหาร แต่เลือกเรื่องออกกำลังกายนะดามีปัญหาเรื่องการออกกำลังกายค่ะคุณหมอ
เออๆ ใช่ๆ <chuckles>
สมมตินัทเป็น quitter ในเรื่องออกกำลังกายเนาะ
อืมๆ
นัทจะใส่น้อยๆก่อน
ค่ะ
แต่เป็น routine นะ routine คือจันทร์พุธศุกร์ก็เรียกว่า routine ได้เหมือนกัน
อ๋อ อา
เนี่ยคือเริ่มสร้างพฤติกรรมที่เป็น
อื ม
routine ก่อนเลย
อือฮึๆ
ปกติถ้าพูดถึง routine ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำเป็นประจำทุกวันก็อาจจะน่าเบื่อ ฉะนั้น R ที่2ค่ะ relax
ค่ะอืม
make it fun ค่ะ ทำให้มันสนุก
อะฮะ
ให้การไปฟิตเนสของแนทเนี่ย
อืม
แนททำไงรู้ไหมคะคุณหมอ เปิดซีรีส์ค่ะ
อ๋อ <chuckles> แหมกำลังจะตอบว่าหา PT หล่อๆ <chuckles>
โอ้ยคุณหมอคะ อันนั้นก็อาจจะต้องใช้กำลังแบบด้าน financial อีกนิดนึง
<chuckles> เปิดซีรีส์ดูเอาแล้วกันโอเคดูพระเอกซีรีส์เอาก็ได้โอเค
ใช่ค่ะ วิ่งกับซีรีส์เกาหลี วิ่งกับพระเอกเกาหลี
อา <chuckles>
หรือเปิดหนังอินเดียแล้ววิ่งไปด้วยนะ แบบเสาต้นนั้นต้นไม้ต้นนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย
<chuckles>
make it fun
อะฮะๆ
ด้วยค่ะ
โอเค
ก็ relax เนาะ แบบทำกิจวัตรประจำวันให้มัน
รีแลกซ์
relax แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็สร้าง relationship เนาะ หมายถึงว่ามีคนคอยให้กำลังใจ
อืม
พอแนทเริ่มออกกำลังกาย
อืม
อุ๊ย fit and firm มากขึ้น
ค่ะ
มีคนให้กำลังใจ เฮ้ย แนทดูดีขึ้น
อือฮึ
ดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง หรือดูกระฉับกระเฉงมากขึ้น
อือฮึ
อันนี้ก็คือแบบมีคนคอยสนับสนุน
คือการที่เราจะสร้าง AQ ที่ดีไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรแล้วเราจะฝ่าฟันไปได้เริ่มจาก mindset แล้วก็ต่อด้วยหลัก 3R ใช่ไหมคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยฝ่าฟันกับอุปสรรคไปได้ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
quitter ไปเสียก่อน
เชื่อไหมว่าหลายคนไม่รู้ค่ะว่าตัวเองวันเนี้ย
อืม
รวยขึ้นหรือจนลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วเพราะเราไม่เคยเอาสินทรัพย์และหนี้สินเนี่ยมาใส่ตารางกลางดูเลย
อืม อืม อือฮึ อืม
วันนี้ถ้าถามว่าอยากให้ทำอะไรที่สุดเฟิร์นอยากให้ทุกคนไปทำตารางสินทรัพย์หนี้สินของตัวเอง
ค่ะ อื
คือ list ออกมาให้หมดเลยค่ะว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างเช่นมีบ้านก็คืออสังหาริมทรัพย์มีรถยนต์มีหุ้นกองทุนรวม
ม อืม อือฮึ อือฮึ
ไล่มาให้หมดประกันชีวิต ทองคำกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรที่เปลี่ยนเป็นสภาพคล่องเพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งหนึ่งมันคือถ้าวันไหนเนี่ย
อา ค่ะ
เอาพูดตามตรงก็คือเราไม่อยู่ในโลกนี้แล้วอะ
ค่ะๆ
แผ่นเนี้ยไอ้ Excel ไฟล์เนี้ยมันจะกลายเป็นมรดก ให้กับลูกหลาน
อาอืม
เราจะจัดสรรได้เพราะว่าไม่งั้นเราจากไปอย่างไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะ
คนข้างหลังไม่รู้เลยนะว่าเราเนี่ยไปซื้อที่ไว้ที่ไหน
อา
เรามีอะไรเก็บไว้มีทองคำฝากไว้ที่ร้านทองร้านไหนบ้างมีกองทุนอยู่10บลจ.
ค่ะ
ทีนี้เงินพวกนี้ถ้าเราไม่เคยบอกใครมันไม่มีคล้ายๆเป็นไบเบิลอะค่ะที่จะให้ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเธอมาดูนะถ้าฉันไม่อยู่ไปจัดการทรัพย์สินเหล่านี้แล้วก็เราสามารถจัดสรรได้ด้วยว่าก้อนไหนอยากให้ใครก้อนไหนอยากจะให้ครอบครัวก้อนไหนบริจาคการกุศลอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม อืมๆ อือฮึ อือฮึ อืม อืม อืมแล้วเราต้องอัปเดตบ่อยแค่ไหนคะไอ้ชีตนี้
ส่วนตัวเฟิร์นนะคะประมาณปีละ1ครั้ง
อาก็คือปีหนึ่งก็มารีวิวดูรอบหนึ่งว่าจะต้องเพิ่มอะไรลดอะไร
ใช่แล้วเราก็จะรู้ว่า1ก็คือตอนนี้สุขภาพการเงินของเราเป็นอย่างไรหนี้สินลดลงไหมหรือยังเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสัดส่วนของสินทรัพย์
อื มๆๆ อืม อืม อื
แล้วก็ถ้าเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินมันคือความมั่งคั่งสุทธิค่ะ
ม อืมดีมากๆเลยนะคะหมอเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้ทำหรอก
อืม
<chuckles>
จริงค่ะ
เพราะว่าก็คืออาจจะแบบก็อยากรู้อะไรก็เปิดดูแอปธนาคารเนาะธนาคารนี้ฉันมีเท่านี้บลจนี้ฉันมีเท่านี้แต่ไม่เคยเอาทั้งหมดอะมารวมในภาพเดียวกันในชีตเดียวกัน
อืม ใช่
ถ้าประเด็นคือคนที่ทำงานกับเราโดยเฉพาะสมมุติเจ้านายเราอะค่ะเขาแบบ
อืม
หมาป่าหมาป่าตัวโตเลย เราจะรับมือยังไงดี
อืม เราก็สามารถกลายร่างเป็นยีราฟได้เนาะ
อืมๆ
คือถ้าเรากลายร่างเป็นหมาป่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหมาป่าที่ลงไปกัดกัน
อื
แต่ถ้าเรากลายร่างเป็นยีราฟเนี่ย
มๆๆ อือฮึ
อย่างน้อยมันก็จะมีคนหนึ่งอ่ะที่จะแบบช่วยทำให้ความขัดแย้งตรงเนี้ย
อืม
มันมีโอกาสจะยุติเนาะ เช่นเจ้านายอาจจะพูดกับเราว่าอะไรเดีย
อืม
งานแค่นี้คิดจะช่วยกันบ้างไหมเนี่ยสมมตินะเจ้านายอาจจะพูดว่างานแค่นี้ทำไมไม่เสร็จสักทีนี่คิดจะช่วยองค์กรบ้างไหมเนี่ย
อาๆๆ อาๆๆๆ
เจ้านายหมาป่าใส่เราละเนาะ
อืม
เราก็อาจจะแสงตัวเป็นยีราฟซึ่งอาจจะเป็นทั้งยีราฟหูออกก็แสดงความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเขาเนาะ
อือฮึ อืม อืม อืม
เราก็จะแบบอ๋อหนูเข้าใจค่ะพี่คงรู้สึกโกรธแล้วก็อาจจะรู้สึกเครียดเนาะเพราะว่า
อือฮึ อืม
พี่ก็คงต้องการให้งานตรงเนี้ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเดี๋ยวยังไงหนูจะรีบทำแล้วก็รีบแก้ไขตรงนี้นะคะหรือพี่มีอะไรแนะนำหนูตรงนี้ไหมคะ
อือๆ อืมๆๆ อื ม อืมหมาป่าก็จะใจอ่อนลงเลยอืมๆๆ
มันก็อย่างน้อยก็อาจจะกัดเราได้น้อยลงอ่ะ
อื
เพราะว่าเนาะเวลาคนเรามัน
อๆๆๆ
คือมันก็เป็นสัญชาตญาณมนุษย์เนาะเวลาแบบเจออะไรที่อันตรายบางทีเราก็มักจะสู้กลับใช่ไหมแต่ถ้าเราเจอว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้อันตรายเท่าไหร่เราก็จะสงบลงคือประเด็นคือเราต้อง
ใช่ ใช่ใช่
เข้าใจด้วยเนาะว่าไอ้ที่เขาพูดแบบเนี้ยไอ้ที่เขาเป็นหมาป่ากลายร่างอยู่เนี่ยลึกๆจริงๆเขาอาจจะรู้สึกเครียดอยู่เขาอาจจะกังวลเนาะงานจะส่งไม่ทัน แล้วเขาต่างต้องการอะไรนะอ๋อเขาต้องการให้มัน effective อาจจะต้องการความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยงั้นถ้าเราสามารถเห็นสิ่งเนี้ยแล้วเราสะท้อนกลับไปได้อะมันก็จะทำให้เขาว่าเอาจริงคนเราพอมันเห็นว่าเอ้ยจริงๆเราก็รู้สึกแบบเนี้ยเรากำลังต้องการแบบเนี้ยเออใช่มันมีคนเข้าใจอ่ะ
อืม
เออใช่น้องเข้าใจละถูกพี่ต้องการนี้แหละมันเบาลงเนาะ
หมอจะมาสู่ทิปที่จะเป็นข้อปฏิบัติเลยที่จะทำให้คุณเป็นคนโชคดีขึ้นนะทำอะไรได้บ้าง 1นะคะหมั่นสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณเป็นคนโชคดีได้เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมมันอาจจะทำให้เราอะได้มุมมองใหม่ในการมองปัญหานะคะ2การสร้าง network การมีเพื่อนที่หลากหลายสำคัญมาก เพื่อนต่างวัยเพื่อนต่างอาชีพเพื่อนต่างวัฒนธรรมคุณมีครบหรือยังนะคะหรือ3กอดรับความล้มเหลวแน่นอนค่ะเวลาเราล้มเหลวเนี่ยบางคนเลือกที่จะลืมเลือกที่จะไม่พูดถึง นะซึ่งอันเนี้ยมันจะมาทำให้เราไม่เกิดการเรียนรู้และจะไม่โชคดีคนโชคดีเนี่ยต้องยอมรับว่าเฮ้ย เคยถูกหวยกิน <laughs> เคยโชคไม่ดีแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมัน 4 แชร์เป้าหมายให้เพื่อนฟังเวลาเรามีเป้าหมายอยากจะทำอะไรอยากจะประสบความสำเร็จอะไรเนี่ย เราแชร์เราคุยให้คนอื่นฟังได้ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวบางทีเพื่อนนี่แหละจะเป็นคนที่ช่วย connect the dot ให้เรา 5 คิดบวกค่ะ หาโอกาสในทุกสถานการณ์หมอเชื่อว่าในทุกสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่เพียงแต่ว่าเราเห็นหรือว่าไม่เห็น แล้ว 6 สิ่งนี้ดีมากๆเลยคือการ หัดให้เวลากับการคิดย้อนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วเขียนเป็นบันทึกเป็นบล็อกเป็นอะไรก็ได้ มันจะทำให้เราอะ ฝึกที่จะมองเชื่อมโยงแล้วก็เห็นแพทเทิร์นหรือโอกาสจากสถานการณ์นั้นๆเช่นเราเขียนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะเรามาสายเราก็เลยได้ขึ้นลิฟต์กับคนนี้เรารู้จักกับคนนี้เลยรู้ว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นแบบ investor ที่จะมาลงทุนให้สตาร์ทอัพของเราหรืออะไรเงี้ย การที่เรามาเขียนย้อนอ่ะเราจะเห็นว่าบางครั้งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดและไม่ได้อยากให้เกิดมันก็นำมาสู่บางสิ่งที่เราอยากให้เกิดเช่นกันมันจะทำให้เราฝึกมองในแง่ดีได้มากขึ้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนโชคดีได้มากขึ้น หวังว่าเมื่อคุณผู้ฟังได้ย้อนกลับมาฟังหลายๆ EP ที่หมอรวบรวมมาให้ฟังนี้จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้ปีใหม่เนี้ยอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็น New You ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดรับปี 2025 ไปด้วยกันนะคะเช่นเคยค่ะในปีหน้านะคะคุณผู้ฟังยังสามารถรับฟัง Single Being ได้ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณฟังพอดแคสต์นี้ค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดเป็นเพื่อนกันหมอก็ฝากกดในทุกช่องทางที่คุณกำลังรับฟังอยู่ด้วยนะคะ ปีหน้าใครอยากฟังเรื่องอะไร อยากให้หมอเล่าเรื่องไหน หรืออยากให้ชวนใครมาคุยในพอดแคสต์ส่งมาบอกกันได้นะคะ จะในคอมเมนต์ช่องทางที่คุณฟังอยู่ หรือว่าที่ X ธิดาการ THIDAKARN ก็ได้ค่ะ หมอรออ่านทุกความคิดเห็นอยู่นะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากๆ จริงๆ อีกครั้งที่ติดตามฟังกันมาโดยตลอดค่ะ และท้ายที่สุดนี้ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่สนับสนุนพอดแคสต์ EP นี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2025 ค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต